เป๊กกี้ขอแนะนำนิดนึงนะคะ ทางเรานะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นดีๆยังไง ก็คือเราจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยเลยค่ะ แล้วก็มีอาเป็นถ่ายของเหลวนะคะ พี เอ็ม อะไรต่างๆนะคะ เปลี่ยนเครื่องกรองใหม่แบบยกชุดยกเซตขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ ตอนนี้นะคะ เรามีรับประกันถึง สาม เดือนให้ค่ะ รับประกันอะไร รับประกันในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ หรือว่าปั๊มเรารับประกันให้หมดเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ ตอนนี้นะคะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ มีได้ทั้งในนามนิติบุคคล หรือบุคคลธรรมดาสามารถจัดได้หมดเลยค่ะ ดอกเบี้ยก็ถูกแล้วก็ผ่อนน้อยมากๆ อันนี้เน้นย้ำเลยนะคะ เราเชียร์ทุกเคสจริงๆค่ะ สามารถจัดได้หมดบุคคลธรรมดาเข้ามาก็จัดได้ทั้งนั้นเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะแบบเรียกว่าง่ายมากๆนะคะ ไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านอ่ะเข้ามาคุยกับเราก่อนมาปรึกษาได้อะไรได้หรือเข้ามา test รถได้นะคะ ที่กมห้าสิบสี่ถนนบางนาตราดขับเลยโรงไฟฟ้าบางปะกงมา สอง กิโล แล้วก็ชิดซ้ายนะคะ ก็จะเจอลานสหเครนของเราค่ะ เราเปิดกันถึงวันจันทร์ถึงวันเสาร์กันเลยทีเดียวนะคะ สามารถ walk in กันมาได้ตั้งแต่ แปดโมงถึง ห้าโมงเย็นเลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย